เต้นแรงมาก นี่นะคะ วันนี้เราพาพี่โจมาที่ Believe Clinic ค่ะ ซึ่งตอนนี้คนน้อยแล้วเพราะว่าเรามาช้ามาก สวัสดีค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ที่จะมาทำหน้า
เอางี้ดีกว่าครับ เอามือมาก่อน จับหัวใจก่อน
เต้นแรง เต้นแรงว่าก
ครับผม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดี๋ยวต้องไปดูกันข้างในครับ
ไหน นี่นะคะ เราจะมาทำให้รูรอยมันหายไปนะคะ เรื่องนะคะ ขมวดคิ้วอะ มาเต็มเลย วันนี้นะคะ เราก็พาคุณโจโจ้นะคะไว้ มาทำสวยนะคะ <laughs> ที่ Believe Clinic นะคะ รับรองได้เลยว่าหล่อกลับไปแน่นอน แล้วก็ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นเยอะมากด้วย
โอเคยักคิ้วนะ ขมวดคิ้วหน่อยค่ะ ยิ้มเยอะๆเหมือนถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างนั้นนะคะ
รางวัลที่หนึ่งยิ้มอย่างนี้เหรอ แล้ว
เอาก่อนฉีดไปช้ำนะ
ไม่ทำอีกเลยครับ
เพราะ
เพราะว่ากลัวครับ
ตอนนี้ก็ใจเต้นตุบๆอยู่
ถ้ายิ่งข่อยอายุเยอะแล้วถ้ามันไม่ฉีดมันจะยิ่งเยอะไหมคะหมอ
ใช่ค่ะจะยิ่งล่องลึกจะไม่หาย
นิดเดียวนิดเดียว อยู่ พี่คิดถึงแบบความสนุกสนานอะไรอย่างงี้ไว้ดิ อะไรคือความ happy
อะไร เป็นไรอ่ะ มือแบบ จะได้บอก
หลังฉีดเสร็จรู้สึกยังไงบ้างคะ
เออ ไม่เจ็บเลยครับ ไม่เจ็บเลยหมอมือเบามาก
หมอเบามาก
แล้วก็ ใช่ครับ แล้วก็รู้สึกดีนะครับ แต่ต้องรอดูตอนผลอีกทีอะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เห็นแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง
โอเคครับ
บ๊ายบาย หลังทำ1วันนะคะ ยิ้มหน่อยค่ะ โอ้ยไม่มีตีนกาแล้วอะยิ้มสุดๆเลย น้อยมาก ถือว่าน้อยมาก เลิกคิ้ว น้อยมากค่ะ ดีมาก หลังจากทำมา1วันนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าคุณผู้ชายของเรานั้น โอ้ วิงคือ ยิ้มเลยค่ะ เอ้ย หายไปแล้วเห็นไหม ติ้วจิ้มต่อ ตีนกาตรงนี้คือดีขึ้นมากเลย ก็คือยังมีความเป็นธรรมชาติ ยังเหลือความเป็นผู้ชาย แล้วแบบมันอาจจะมีนิดนึงเนาะ เพื่อให้ดูไม่แข็งเกินไปสำหรับผู้ชายอย่างเรานะคะ เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกหลังทำมา
<coughs> ก็ดีขึ้นครับผมก็ รู้สึกว่า ดูอ่อนกว่าวัยไปสักปีสองปี
อ้าวปี2ปีใช่เหรอ
พอดีหมอทักว่าโอ้ยอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย <chuckles> หมอยี่
ช็อกเลยเพราะจริงๆพี่โจเป็นคนที่รอยนี่เขาเรียกว่าถ้าไปดูต้นคลิปอะรอยลึกมาก
ช็อกเลยครับเพราะว่า
เพราะว่าใช้หน้าเยอะ
ครับ
เป็นไงหมอมือเบาไหม
หมอมือเบามากครับฉีดไม่เจ็บเลยเพราะว่าผมเป็นคนกลัวเข็มอยู่แล้ว แล้วก็พอฉีดไปก็
อืม
จี๊ดๆนิดหนึ่งอ่ะแบบจี๊ดเดียวอะถึงไม่เจ็บเลยครับหมอมือเบามากครับ
เนาะ แนะนำนะคะคุณหมอ ที่ Believe Clinic โอเคค่ะ บ๊ายบาย
ที่ฉันได้เจอเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอให้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร For you ครับผม
<laughs> เรียน